สองพันสิบสอง เดือนอะไรก็ไม่รู้ อะไรวะเนี่ย เราอยู่อุ้ยเฮียตัวอะไรวะเนี่ย โอ้โหโคตรน่ากลัว <laughs> ตัวอะไรวะเนี่ย โอ้โห ตัวกูก็เป็นดำ what the fuck ว่า what the fuck แล้วเราก็อยู่ในแมปผีนะครับไอ้เต้า เว้ย เว้ยอะไรอ่ะ เอ่มคืออะไรวะเนี่ย กูอ่านไม่ออก อ่าว่าเราต้องทำอะไรอ่ะ มันบอกว่าเราต้องไปเก็บขยะใช่ปะ แล้วขยะอยู่ไหนอ่ะ อ๋อนี่ไงเจอละ เก็บเลย เก็บเลย อะไรวะเนี่ย มีเบคอนด้วย มีนูบด้วย what the fuck อะไรอ่ะ เราต้องไปทิ้งขยะใช่ปะ ทิ้งขยะแล้วเอาขยะมาวาง ไว้ทางนี้ใช่ปะ อุ้ยเหมือนจะใช่ด้วย วางเลย อุ้ยมันบอกว่าเราต้อง อะไรอ่ะ ดูทีวีเหรอ ใช่ปะ ดูทีวีใช่ปะ อุ้ย อะไรอ่ะ อันนี้ก็น่ากลัวชิบหายเลยเนี่ยเฮ้ย อะไรวะเนี่ย
This is an emergency alert issued by the Department of Homeland Security.
แบแบ มี โจรใช่ป่าวะ
Armed fugitives have been spotted in the area of Refla County.
ใช่โจ รมา มาที่นี่ใช่ป่าวะใช่เถอะกู
Please stay inside your house or the Refla County Sheriff's Office order to capture the fugitives.
แบมั่วๆไอ้นี่ ก็น่ากลัว ไอ้เวร อะไรวะเนี่ย มันบอกว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจกำลัง
Lock all doors and shelter in place until further notice.
ตามล่า มาโอ้ย จะเดินมาทำไม
We want to assure the public that you are safe and to remain vigilant.
โอ้ยน่ากลัวชิบหาย อุ้ย แหมไอ้ก็
Please contact local law enforcement if anything unusual is noticed.
เราก็เดินสำรวจก่อน ก็ได้ดีกว่าเดินสำรวจดีกว่า มีหนังสือมีอะไรวะเนี่ย
We apologize for the interruption.
What the fuck ข่าวนี่ก็พูดอะไรก็ไม่รู้ เฮ้ย เอ้า ปิดแล้ว ไอ้นี่ก็น่ากลัว เอาเนี่ย อุ้ยดู อุ้ยอุ้ยตำรวจไอ้เหี้ย น่า เอฟ บี ไอ มา เอฟ บี ไอ มา เอฟ บี ไอ มา โอ้โห มากี่คันวะน่า อุ้ย เอฟ บี ไอ มา ชิบหายแล้ว เราต้องอะไรเนี่ย เราต้องไปหยิบของ วี อาร์ ใช่ปะ ใช่ วี อาร์ เปล่าวะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เครื่องเกม อุ้ย เราได้เล่นเกมแล้ว ในที่สุด ไอ้นี่ก็มาหน้าจอทำไมเนี่ย หูย ตัวเองก็น่ากลัว ไอ้เวร ไอ้ห่านี่ วางเครื่องเกมใช่ปะ นี่ไง อุ้ย มีเสียงด้วย เครื่องเกมอะไรวะเนี่ย โอ้โห แหม อะไรอ่ะ ปุ๊บปิ๊บปุ๊บปิ๊บปุ๊บ อะไร เอ๊ะ ฉันได้วาง วี อาร์ ในกล่องใช่ปะ อะไรอ่ะ มี วี อาร์ อยู่ในกล่องเหรอ เว้ย อะไรวะเนี่ย เอ๊ะ อุ้ยเฮีย วี อาร์ ว่าเท่อยากเล่นว่ะ เล่นได้ป่าวะ <laughs> อะไรมันเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เสียงตำรวจ เฮ้ย มาอีกแล้ว อะไรอ่ะ เราต้องไปปิดไฟ ใช่ปะ อะไรวะเนี่ย ต้องปิดไฟด้วยเหรอ ไอวีดโอ้โห โคตรมืด เนี่ยหน้าหลอนกูน่ากลัวเดิมอีก อะไรวะเนี่ย โอ้ยหลอนกว่าเดิมอีก what the fuck เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ เฮ้ย ตำรวจมา เฮ้ยมาทำไมวะเนี่ย บ้านกูไอเวน what the fuck เฮ้ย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 ไอ้เหี้ยเสียงปืนเสียงปืนมาไหนอ่ะ โอ้โห มา มารัวๆเลย เฮ้ยแสบหูชิบหาย กูหลอนรถตำรวจเนี่ยไอเวน โอเคโอเคค่อยค่อยค่อยเบาหน่อยค่อยค่อยเบาหน่อยไอ้ไอ้นี่ก็น่ากลัวชิบหายอุ้ยทีวีเปิดเอง เฮ้ย ชิบหายแล้ว โอ้ย เอ ไอ ก็มีข่าว เอ ไอ ก็มีข่าว what the fuck เอ่อไม่นะชิบหายแล้ว ไอเวน แล้วมันเข้าในบ้านเราหรือเปล่าเนี่ย ชิบหายแล้วเกิดขึ้นวันเนี้ย นี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ ไอ้เหี้ยเสียงอะไร เฮ้ยมันเข้าในบ้านเราเหรอ ชิบหายแล้ว เออไอ้เหี้ยไฟฉายมานาที ไอ้เวนนี่ไง สว่างปะวะ โอ้ย โอ้ยโคตรสว่างสว่างเกิน แบบนี้แหละ โอ้ยชิบหายแล้ว เอ๊ะทำไมรู้สึกว่าได้ยินเสียงใครเดินอ่ะ ใครเดินเลยวะ ชิบหายแล้วมันเข้าในบ้านเราหรือเปล่าเนี่ย ไอเวนเอ้ย นี่กูมาเจออะไรวะเนี่ย เฮ้ยอะไรอ่ะมันให้กดอะไรอ่ะอ๋อ ยิงชัดนี่หว่าไอ้หน้าหลอนก็มาทำไมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อะไรเนี่ย อะไรอ่ะมาเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะมันอยู่ หน้าประตูหน้ามันอยู่ประตูหรือเปล่าเอ้ยไม่ใช่ละ What the fuck ไม่เอาไม่เอา นี่เราต้องไปดูใช่ไหมเนี่ย เอ้ยกดได้บอกว่า เฮ้ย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 เฮียสัตว์ชีน อุ้ยอุ้ยแง้ม อุ้ยอุ้ยเฮีย เฮ้ยกูปิดตาเลยเฮียกูปิดตาเลย เฮ้ย ไอ้เฮียไม่มี ไม่มีไม่มี เฮ้ย อ๋อห้องเก็บของ อะไรอ่ะซ่อน ซ่อนทำไมอ่ะซ่อนทำไมอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ ไม่ใช่เสียงอะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮีย เฮียเฮียเสียงใครเดินเนี่ย ใครขูดอะไรวะ ไม่ มันไม่ใช่ขูดอ่ะ มันเสียงมันเหมือนเดินอ่ะ เสียงมันเดิน อย่าเข้ามานะเฮียอย่าเข้ามา อย่าเข้ามาเมียวเมียวอย่าเข้ามาเฮียกูกลัว กลัว กลัวจริงไอ้เนี่ย ชิบหายละ เอาปิดไฟ ต้องปิดไฟใช่ไหม กูเปิดไฟเล่นแม่งเลยเฮียน่ากลัว เฮ้ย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 มันทำอะไรกับตัว มันทำอะไรกับตัว ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วกูว่าไม่ใช่ละ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาแบบนี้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  อ๋อหยิบปืนได้เหรอ ใช่ปะปืนสวยแบบนี้แหละมากูไม่กลัวมึงละนี่มึงเข้ามาปุ๊บกูยิงปั๊บเลยแค่นั้นแหละไม่กลัวมึงอ่ะมาดิมาดิ อีกูไม่ได้กลัวมึงกูกลัวไอ้เนี่ย กูกลัวไอ้นี่ กูไม่ได้กลัวมึงเปิดประตูเปิดประตู ไหนมึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหน มึงเป็นใครวะมึงเป็นใครวะกูไม่ได้กลัวมึงหน่อยมึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหน ฮะมึงอยู่ไหน ไอ้ยี่กูกลัวดิชิบหายเลย เปลี่ยนชุดได้ไหมเนี่ยอย่าบอกว่าเราต้องไปดูด้านนอกไม่เอาไม่เอา ไม่เอาไม่อยากดูไม่อยากดูอยู่ในบ้านก็ดีแล้วไม่เอา ต้องไปดูใช่ไหมเนี่ยชิบหายแล้วไปดูก็ได้ปะไอ้หน้าหลอน ไหนเปิดเลยหน้าหลอนได้เปิดเลยได้เปิดเลยเดี๋ยวเราถือปืนโอเค เดี๋ยวเราเปิดก็ได้ได้ถือปืนไป เฮ้ยสัดสีสัดสีอะไรเนี่ยมือชิบหายเลย โอ้ยแย้มแง้มแง้มแง้ม โอ้ไอ้เหี้ยตายเอา เอา What the fuck กูตายได้ไงวะเนี่ยเอา อะไรวะเนี่ยเอา เอาจบแล้วเอา เอาจบแล้วเหรอ เอา What the fuck โอเค นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับวันนี้ทำคลิปเร็วไปหน่อย ทำคลิปเร็วนั่นแหละเออใช่มีวันนี้มีเวลานะครับไอ้เต้า แล้วก็ฝันดีนะครับจุ๊บมั่ว